สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ต้น โป๊ยเซียนนะคะ สวยๆนะคะเพื่อนๆโป๊ยเซียนสวยๆนะคะเช้าวันนี้ ดอกไม้นะคะ เริ่มที่จะนะคะเบ่งบาน เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ เค เค ก็ ซื้อมาจากกรุงเทพนะคะ จากพ่อค้าทางออนไลน์ แล้วเขาก็นำส่งมานะคะให้ที่บ้านนะคะ สองสามวันแรกนะคะ ค่อนข้างที่จะ เหี่ยวๆอยู่นะคะ ก็ตกใจนะคะเพื่อนๆ ก็รดน้ำให้เขาแล้วก็ออกแดดนะคะ จากนั้นเขาก็ ค่อยๆสปริงตัวนะคะ เขาเรียกว่าก็ดีขึ้นนะคะ เพราะสังเกตดูที่ใบใบก็จะแข็งแรงขึ้น ก็ถ้ารดน้ำเยอะก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้นนี้มีชื่อว่าแดงร่ำรวยนะคะเพื่อนๆแดงร่ำรวยต้นนี้นะคะ เป็นต้นโป๊ยเซียน ราคานะคะแพง ราคาห้าร้อยบาทค่ะเพื่อนๆต้นนี้นะพอต้องการซื้อเพราะว่าค่อนข้าง ต้น ในรถได้ยินเดี๋ยวเขาจะ ต้นที่สองก็คือต้น มีชื่อว่าสถาพรนะคะเพื่อนๆต้นนี้จะมีดอกนะคะสีออกส้มๆ ดอกของเขาก็จะบานนะคะ ค่อนข้างหลายวันแล้วนะคะเพื่อนน่าจะบาน สองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ นี่คือสถาพรค่ะเพื่อนๆดอกเขาจะสวยมากๆต้นของเขาก็ประมาณหก หกนิ้วค่ะเพื่อนๆต้นของเขาแล้วก็กระถางเขาก็ใช้หกนิ้ว ต้นที่สามนะคะก็มีชื่อว่า เศรษฐีใหม่นะคะเพื่อนเศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่ก็สวยอยู่นะคะเศรษฐีใหม่ราคาถูกมากค่ะเพื่อนๆร้อยแปดสิบบาท แต่ต้นแดงร่ำรวยนี่เวลาออกดอกเยอะๆนะคะเพื่อนๆก็จะแบบเป็นสีแดง สีแดงสวยนะคะเป็นสีแดงเข้มนะสีแดง สีแดงเหมือนอ ดอกกุหลาบไบคาร่าเลยนะคะเพื่อนๆ สถาพรเขาก็เก๋นะคะแปลกนะสวย สวยกว่าเพื่อน เดี๋ยวเคเคจะต้องนำ ต้น เดี๋ยวจะต้องนำสามต้นนี้นะคะไปตั้งไว้หน้าบ้านเพราะว่า ให้เขาได้รับเรียกแสงแดดตอนเช้านะคะมากกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวพอเดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้สัก ให้อยู่ตรงนี้สัก สิบนาทีก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ออกไปทำงาน แล้วค่อยนำมาวางไว้ตรงนี้ แดดเช้าจะดีนะคะแดดบ่ายนี้จะ ทำให้ต้นไม้เหี่ยวได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะ กลายเป็นที่ย้อนแสงของเรานะคะ อันนี้แดงร่ำรวยกัน แดงร่ำรวยห้าร้อยบาทนะคะแพง ตั้งให้เขารับแสงแดดก่อน ตั้งให้เขารับแสงแดดไปก่อน เพราะว่าเขา ชอบแสงแดด ไปกี้เข้าไปข้างใน อากาศร้อนมากค่ะเพื่อน นี่คือเป็นสวนหน้าบ้านสวนดอก สวนดอกไม้ของเคเคนะคะหน้าบ้าน ก็จะมีต้นนอกจาก นอกจากต้น นอกจากต้นอะไร โป๊ยเซียนเออมีโป๊ยเซียนไทยด้วยนะคะเพื่อนๆมีโป๊ยเซียนไทย เป็นโป๊ยเซียนไทยที่ซื้อมาเมื่อวาน ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะโป๊ยเซียนไทย ก็จะปลูกโป๊ยเซียนไทยเอาไว้ด้วย โป๊ยเซียนไม่ต้องรดน้ำเยอะค่ะเพื่อน เขาไม่ชอบน้ำเยอะนะคะโป๊ยเซียนไม่ชอบน้ำเยอะ เอ้ยมาแอบอยู่หน้าบ้าน โอ้ยตายร้อน เดี๋ยว บริเวณที่ว่างตรงนี้เคเคก็จะซื้อต้น กุหลาบนะคะยี่ห้อ เอ่อ เรดเบคคาร่าแบบนี้ค่ะมาวางอีกกอหนึ่ง เอออยากได้กอสีชมพูมากกว่านะคะเพื่อนๆอันนี้เรดเบคคาร่านะคะ เรดเบคคาร่าเป็นกุหลาบพันธุ์ จากต่างประเทศนะคะซื้อมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ซื้อมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ ต้นของเขาจะสูง ต้นเขาสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะคะ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซน เรดเบคคาร่านะคะจะสวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะไปเจาะจง ต้นนี้กำลังจะดอกนี้กำลังจะบานเพราะมาตอนแรกก็ไม่ค่อยบาน แต่ตอนนี้เขากำลังจะบาน คือต้นไม้เอ่อไม่ได้บานกับเราค่ะเขาส่งมาจากเชียงใหม่เพราะฉะนั้นอาจจะมีตำหนินะคะ แต่เดี๋ยว หลังจากรุ่นนี้นะคะดอกบานแล้วก็โรยเสร็จเรียบร้อยเคเคก็จะ ทำการฟอร์มใหม่ เราจะตัดก้านนะคะเราจะตัดก้านของเขา ออกนะคะยาวๆแล้วก็ให้เขา แตกใหม่เลยค่ะเพื่อนๆแตกใหม่ เพราะว่าดอกกุหลาบเป็นดอกกุหลาบก้านยาวค่ะสามารถตัดเราสามารถตัดนะคะจาก สวนดอกนะคะมาถึง มาถึงตรงนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ได้เลย เป็นกุหลาบ พันดอกที่มีก้านยาวค่ะ นะเราสามารถตัดไปไหว้พระได้ ไม่ต้องไปซื้อดอกกุหลาบอีกแล้ว แต่แต่อาจจะเสียดายเพราะว่าไหว้เสด็จพ่อเราห้า ท่าน ชอบดอกกุหลาบนะคะ เรดเบคคาร่าถ้าไปไหว้เสด็จพ่อเราห้าของ ยดีมากค่ะของดีมาก เบกกี้เข้าไปข้างในลูก นี่กุหลาบเรดเบคคาร่า เรามีกุหลาบสวยๆกลับมาจากที่ทำงานเราก็ นะเพื่อนๆมีความสุข ตอนค่ำๆเราก็จะออกมา ชมนะต้น กุหลาบของเรานะเพราะเวลาเคเคมีต้นมงต้นไม้เคก็ไม่ชอบไปคุยกับใคร เราก็ enjoy ต้นไม้ของเราโดยเฉพาะ นี่ด้านข้างบ้าน ด้านข้างบ้านก็จะ ทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เป็นคลิปเหมารวมแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราก็ไหนๆก็ถ่ายอยู่ด้วยกัน เป็นคลิป เป็นคลิปโป๊ยเซียนนะคะแล้วก็แต่ก็มีต้นไม้อื่นๆด้วย ก็จะมี ดอกบัว ดอกบัวสองกระถางแต่ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะเพื่อนปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องอะไรมากแต่เรามา โฟกัสนะคะ ก็จะของเคเคมีต้นนี้ด้วย ต้นนี้เขาเรียกทับทิมนะต้นทับทิม ตอนนี้นำเขาออกมาข้างนอกแล้วก็ ใส่ ใส่ดินให้เขา เพราะเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยให้ แล้วเขาก็จะออกลูกนะคะสวยมาก เราต้องทำไม้ ก็ซื้อไม้มาทำเป็นขอบ มีต้นทับทิมสยามค่ะเพื่อนๆ ทับทิมสยาม ทับทิมสยามถ้าโดนแดดจัดๆก็จะสวยมากเลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆจากคลิปนี้ต้องขอจบนะคะที่ต้นเรด เบคคาร่านะคะ ต้นกุหลาบต้นนี้ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ